เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Toyota AE101 ครับ เครื่องหัวฉีดเกียร์ออโต้แอร์เย็นฉ่ำพร้อมใช้งานเลยครับสีสันยังสวยล้อแม็กสวยๆนะครับ เครื่องดีแห้งๆครับน้ำมันล้วนไม่แก๊สเครื่องสดๆพวงมาลัย power ช่วงล่างดีภายในยังใช้ได้ครับ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบครับพวงมาลัย power โดยรวมแล้วครบคุ้มพร้อมใช้งานในราคาแค่ 33,000 บาทเท่านั้นเองขี่ใช้งานกันคุ้มๆได้เลยถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำเลยนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เอาไปถึงก็ใช้งานกันได้เลยครับอึดถึกทน Toyota ครับทนแน่นอน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกติระบบไฟก็ติดครบ มีติก็คือภาษี65ครับสามารถไปต่อตอนโอนได้ครับไม่มีปัญหาวิ่งทางไกลได้สบายเครื่องเกียร์จบๆครับคันนี้ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ภายในยังสวยครับเบาะผ้าเกียร์ออโต้ตามนี้เลยหน้าต่างไฟฟ้าเบาะไม่ขาดไม่โทรม สมบูรณ์ครบพร้อมใช้งานครับราคาคุ้มๆ 33,000 บาทเท่านั้น สีมีตำหนิริ้วรอยบ้างครับหลังคานี่นะครับตามนี้เลย ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ใช้งานกันคุ้มๆครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ